สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกท่าน ในคลิปนี้นะคะ เอ่อก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ รายวิชา การประเมินสัญญาณชีพ การใช้ยา และการป้องกันการติดเชื้อสำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ โดยที่ในรายละเอียดของคลิปนี้จะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยา ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยานี้จะประกอบไปด้วย สี่ คลิปนะคะ คลิปแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาหนึ่งนะคะ ซึ่งจะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการใช้ยานะคะ ข้อระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้ยานะคะ ในคลิปที่สองนะคะ ก็จะกล่าวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหลักการใช้ยานะคะ สำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ ในคลิปที่สามจะเป็นการฝึกปฏิบัตินะคะ การใช้ยาหนึ่งนะคะ และคลิปที่สี่เป็นการฝึกปฏิบัติการใช้ยาสองนะคะ คลิปแรกนะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการใช้ยานะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการเรียนนะคะ ในคลิปนี้ก็เพื่อที่จะให้ผู้เรียนสามารถที่จะอธิบายเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของยานะคะ แล้วก็วิธีการใช้ยา หลักการใช้ยานะคะ วิธีการเรียกชื่อยานะคะ เอ่อ เภสัชจนศาสตร์นะคะ ของยานะคะ แล้วก็การออกฤทธิ์ยา รวมทั้งในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลนะคะ ต่อการออกฤทธิ์ของยาด้วยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ในเรื่องของบทบาทการใช้ยานะคะ หรือการให้ยาสำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเป็นบทบาทที่สำคัญมากเลย เนื่องจากว่าตามที่ทราบเลยเนี่ย ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ มักจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเอ่อรับประทานยานะคะ หรือว่าอาหารเสริมต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงนะคะ ที่ไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาจึงมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ การดูแลผู้สูงอายุนอกจากว่าจะต้องดูแลในเรื่องของ เอ่อกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ การดูแลสุขอนามัยนะคะ การพักผ่อนนอนหลับอะไรต่างๆเหล่านี้ ในเรื่องของการใช้ยาให้ถูกต้องก็เป็นทักษะที่สำคัญทักษะหนึ่งเช่นกันนะคะ ซึ่งผู้ดูแลผู้สูงอายุจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของยา เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความหมายของยานะคะ การใช้ยาวิธีการใช้ยานะคะ การออกฤทธิ์ของยารวมทั้งในเรื่องของข้อระมัดระวังนะคะการใช้ยาอีกด้วยนะคะก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความหมายของยาค่ะในเรื่องของยาเนี่ยนะคะเมื่อเราพูดถึงอ่ะบางคนมักจะเข้าใจกันนะคะว่าอ๋อยามันก็คือสิ่งที่เอ่อเวลาป่วยแล้วกินแล้วก็จะได้หายนะคะอันนี้ก็มีคำถามอีกนะคะว่าอ้าวแล้วก็อาหารเสริมนะคะต่างๆซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูภาพเอ่อเราดูโทรทัศน์นะคะเราก็จะเห็นภาพโฆษณาต่างๆมากมายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมต่างๆนะคะอย่างเช่นถังเช่านะคะหรือว่าเอ่ออาหารเสริมชนิดต่างๆที่เป็นพวกคอลลาเจนอะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็มีคำถามว่าอาหารเสริมนะคะสุขภาพหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆเหล่านั้นจัดเป็นยาหรือไม่นะคะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่การให้ความหมายของยานั่นเองค่ะ ยาหมายถึงอะไรนะคะ ยานะคะก็หมายถึง สารเคมีนะคะที่เวลาที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ต่อร่างกายนะคะ ที่จะไปช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดโรคนะคะการวินิจฉัยโรคการบำบัดรักษาการบรรเทาอาการนะคะหรือว่าในเรื่องของการบำรุงสุขภาพนะคะต่างๆอันนี้ป้องกันโรคต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นความหมายของเรื่องของการใช้ยาที่มีผู้ให้ความหมายเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ ในเรื่องของความหมายของการให้ยาเนี่ยสมัยก่อนแต่เดิมเลยเนี่ยนะคะพจนานุกรมนะคะฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะก็ได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของความหมายของการให้ยานะคะว่ายาหมายถึงสิ่งที่รับประทานเข้าไปนะคะหรือว่าสิ่งที่ใช้ในการแก้หรือ ป้องกันนะคะแล้วก็บำรุงร่างกายนะคะทีนี้เนี่ยความหมายนี้มันเป็นความหมายที่กว้างมากนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเมื่อ เราจำเป็นที่จะต้อง มีการให้ยานะคะกับบุคคลต่างๆเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะคะดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีการกำหนดความหมายของการให้ยานะคะอย่างชัดเจนดังนั้นเนี่ยพระราชบัญญัติยานะคะพอศสองพันห้าร้อยสิบนะคะซึ่งเป็นฉบับเริ่มแรกเลยให้คำ จำกัดความของคำว่ายานะคะว่ายาหมายถึงอะไรนะคะ เขาก็ในพระราชบัญญัติยาเนี่ยนะคะก็ให้ความหมายนะคะว่า ยาเป็นสิ่งที่รับประทานเข้าไปแล้วมันมีผลนะคะออกฤทธิ์ตามอา ออกฤทธิ์ต่อร่างกายนะคะโดยที่ พระราชบัญญัติยาเนี่ยนะคะพศสองพันห้าร้อยสิบเนี่ยได้จำแนกนะคะกลุ่มของยาออกมาเป็นสี่กลุ่มนะคะก็ให้ความหมายไว้ในสี่แง่มุมว่าหมายถึงอันดับแรกเลยก็คือวัตถุที่ได้รับการรับรองไว้ในตำรับยานะคะที่รัฐมนตรีประกาศนะคะสองนะคะวัตถุที่มีความมุ่งหมายนะคะที่ใช้ในการวินิจฉัยนะคะการบำบัดบรรเทานะคะหรือป้องกันโรคนะคะหรือความเจ็บป่วยของมนุษย์หรือสัตว์นะคะความหมายที่สามนะคะหมายถึงวัตถุที่เป็นเภสัช เคมีภัณฑ์นะคะหรือเภสัชเคมีภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปนะคะแล้วก็ความหมายที่สี่ก็คือวัตถุที่มีจุดมุ่งหมายนะคะเพื่อให้เกิดผลต่อสุขภาพนะคะหรือการกระทำใดๆต่อร่างกายของมนุษย์หรือสัตว์นะคะอันนี้ก็เป็นความหมายนะคะที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติยาซึ่งความหมายดังกล่าวนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์แล้วเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าความหมายของยานี้เนี่ยจะไม่รวมถึงวัตถุที่มีจุดมุ่งหมายสำหรับการใช้ในวัตถุประสงค์ของการเกษตรกรรมนะคะหรือว่าอุตสาหกรรมนะคะตามที่รัฐมนตรีประกาศนะคะแล้วก็ไม่ไม่ได้ใช้สำหรับวิทยาศาสตร์นะคะหรือการทดลองหรือการวิเคราะห์ชันสูตรสิ่งต่างๆนะคะที่ไม่ได้กระทำโดยตรงต่อร่างกายมนุษย์นะคะรวมถึงว่าวัตถุเนี่ยนะคะเป็นวัตถุที่ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่ใช้เป็นอาหารนะคะสำหรับมนุษย์นะคะหรือไม่รวมถึงพวกเครื่องกีฬาเครื่องไม้เครื่องมือนะคะหรือพวกของเครื่องสำอางอะไรต่างๆเหล่านั้นนะคะ ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่าความหมายของยาเนี่ยนะคะมันจะใช้นะคะมักจะนิยมใช้นะคะสำหรับในเรื่องของ ผู้ที่ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะคะอย่างเช่นแพทย์พยาบาลเภสัชกรรมนะคะ นักรังสีบำบัดนะคะหรือว่า ผู้ที่ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะคะซึ่งจะไม่ได้หมายความรวมถึงโดยทั่วๆไปนะคะในความหมายของ ของยาเนี่ยนะคะ ก็ ในความหมายของยาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะแบ่งประเภทของยานะคะถ้าเราดูแล้วเนี่ยยายังสามารถที่จะแบ่งประเภทต่างๆออกมาได้หลายแบบนะคะอาจจะดูตามลักษณะของยานะคะเช่นยาเป็นยาน้ำนะคะเป็นยาเม็ดนะคะหรืออาจจะแบ่งประเภทนะคะเป็นวิธีการใช้ยาก็ได้เช่นเป็นกลุ่มที่ยาใช้ยารับประทานกลุ่มยาทานะคะหรือยาฉีดนะคะหรือนอกจากนี้ประเภทของยาก็อาจจะแบ่งตามสรรพคุณของยาเช่นเเป็นยาลดไข้แก้ปวดนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มพวกยาปฏิชีวนะนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะตามพระราชบัญญัติยานะคะพอศสองพันห้าร้อยสิบเนี่ยก็ให้ความหมายของยาแผนปัจจุบันนะคะยาแผนโบราณนะคะแล้วก็สมุนไพรไว้ด้วยนะคะเรามาดูกันนะคะว่าความหมายนะคะที่กำหนดไว้นะคะในพระราชบัญญัติยาเนี่ยให้ความหมายของยาต่างๆเหล่านี้อย่างไรนะคะอันดับแรกเลยค่ะนะคะยาแผนปัจจุบัน ยาแผนปัจจุบันก็หมายถึงยาที่มีจุดมุ่งหมายนะคะสำหรับใช้นะคะในการประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะคะซึ่ง เป็นการใช้ทั้งในคนและสัตว์นะคะซึ่งหมายความถึงรวมถึงยาแผนปัจจุบันนะคะที่ประชาชนนิยมใช้ด้วยนะคะเป็นมักจะอยู่ในรูปของ ยาที่บรรจุเสร็จแล้วนะคะบรรจุในสภาพมีหีบห่อมิดชิดนะคะหรือปิดผนึกไว้นะคะแล้วก็มีสลากนะคะแปะไว้ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ยาแผนโบราณนะคะหมายถึงอะไรนะคะยาแผนโบราณก็หมายถึง ยาที่มีจุดมุ่งหมายนะคะใช้สำหรับโรคศิลปะนะคะแผนโบราณนะคะทั้งในคนและสัตว์นะคะที่ได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาไว้นะคะ ว่าเป็นยาแผนโบราณนะคะกลุ่มหนึ่งนะคะก็เป็นยาที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศนะคะว่าเป็นยาสามัญประจำบ้าน ยาอะไรที่ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะเราก็ต้องมาดูความหมายกันยาสามัญประจำบ้านก็หมายถึงยาที่ ประกอบด้วยยาแผนปัจจุบันนะคะแล้วก็ยาแผนโบราณที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศให้เป็นยาสามัญประจำบ้านโดยพิจารณาว่ายาต่างๆเหล่านี้เป็นยาที่มีความเหมาะสมนะคะมีความประหยัดและปลอดภัยที่ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะซื้อหานะคะมาใช้บริโภคได้นะคะเมื่อมีการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะยาต่างๆเหล่านี้ได้แก่ยาอะไรบ้างนะคะก็คือยาลดไข้แก้ปวดนะคะที่ขายอยู่ในตามร้านขายยานะคะทั่วๆไปหรือมาไม่ขายในร้านขายยาก็อาจจะขายในร้านขายของชำก็ได้หรือในสถานที่ขายของต่างๆนะคะเนื่องจากว่ายากลุ่มยาสามัญประจำบ้านนี้เนี่ยเป็นยาที่ไม่ได้กำหนดว่าว่าจะต้องขายนะคะโดยมีใบคำสั่งแพทย์นะคะหรือว่าเอ่อต้องขายโดยเภสัชกรอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ยาต่างๆเหล่านี้นะคะก็ได้แก่ยาลดไข้แก้ปวดนะคะอย่างเช่นยาที่เราไปซื้อกันนะคะยาพาราเซตามอลอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่ายาระบายนะคะ หรือว่าจะเป็นยาธาตุนะคะยาขับลมนะคะยาลดกรดผงเกลือแร่นะคะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะ